เจอแล้ว
เจอแล้วใช่ไหม โอ้ ใช่ตัวบริยางไก่
โอ้ย
หอดกับพ่อเลย
ห่วยมันบ่ได้ออกจากหมองนี้ผุนมันย้ายไปผุนผุนตัวนี้
เออ โอ้ยเป็นปลาไงเลยสิ ข่อยก็ว่ามันน่าสงสัยกันยังวะ
พี่น้อง เห็นหยังบ่นี่
เอาแล้วเขาเจ้าเก็บเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง
ปุ๊บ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 
บื้อพุ่นพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยสิปีนโพนอีกแล้วบัดนี้ มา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  เก็บเห็ดปวกคือเก่าพี่น้อง
โอ้ยแม่มันเปลี่ยนมันลุมอีกแล้วนี่
นะ ถือกล่องถ่ายให้น้ำเนี่ย
ครับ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 
โอ้ยเหยียบบักหลาย
โอ้ยพุ่นอ่ะโอ้ยแม่เลยข่อยได้หันเหยียบ
เจ้าเหยียบ
โอ้ยพี่พี่พี่ใส่ตีนพี่
ก็นั่นแหละเจ้าเหยียบเห็ดปวก
โอ้ย ก็บ่ได้สังเกตเนาะบ่ได้เบิ่ง
โอ้ย มันจะคล้องกับเหยียบคือกันอยู่บ่ โอ้ยจะเป็นกูเสียดายดิเหยียบจนเป๊ะแหลบแสบ
เอาเฮ็ดให้กระเจ้าก่อน เก็บซอยบ่ได้พี่น้องมันสิค่ำ มันสิค่ำสิมืดก่อน
โอ้ย บ่นายยัง เบ็ดหนองนายหมอลำเดซ่าเหยียบเห็ดปวกข่อย โอ้ยหัก โอ้ยเสียดายดิม่วนนี่เอาบ่ได้ละ เอาบ่ได้นี่บ่แม่นหยังได้พี่น้อง
เหยียบ <laughs> ข่อยย่างไก่ข่อยย่างเหยียบเลยว่าหั่น
เอาบ่ได้นี่บ่แม่นหยังเด้ เหยียบค่ะ โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเอาดึงเนี่ยเด้อเด้อ ดึงเอาเนี่ย
เนาะ
โอ้ย เครื่องเก็บเห็ดพี่น้องเห็นบ่ เครื่องเก็บเห็ดเครื่อง จับกล่องให้เพิ่นนำ ดึงกล่องมาทางเจ้าของกัน แม่ ติดกล่องเขาจะย่ำในนอกบ้านนี่เนาะ
โอ้ย
โอ้ยติดกล่องเขาแล้ว หักแล้วเด้อบ้าน โอ้ย โอ้คือต่างหน้าต่างตาเอาคักเถอะเนาะ เออคือสีมานคักเนาะ
โอ้ยคนหมาเนาะ
นะ คนเก็บเห็ดปวกสิ เอ้าเพิ่นก็เก็บเฮาก็เก็บคือกันเนาะ เฮาก็มีหน้าที่ลงคลิปลงวิดีโอไป นี่หน้าที่ถ่ายคลิปวิดีโอ ผู้เพิ่นหมานเพิ่นก็หมาน
หมานถ้วนหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
หมอลำเดียวซ่านี่ข่อยย่านเก็บได้แต่ดอกอยู่ดอก เบิ่งส่ง
โอ้ย จะได้เอาแต่ดอกอีหลีแน่นี่ โอ้ยแน่ กินบ่ถือกระต่าอีก โอ้ ไอ้แต่ดอกก็แต่ดอกแล้ววะ เอาแม่มาที่เก็บเห็ดพี่น้อง นี่ โอ้ย ม่วนคักเด้อ ผู้ใดบ่ได้เก็บเห็ดนี่เสียใจเด้อพี่น้อง ผมบอกเลยว่า เก็บเห็ดม่วนเด้อ ใครบ่ได้เก็บเห็ดนี่เสียใจพี่น้อง เอ้ย โอ้ย ผู้ลางคนยังบ่ทันได้ออกไปไสเลยเนาะ
ยายเสียข่อยหันหลังใส่กล้องเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าว่ากันเด้อ ข่อยก็บ่ทนเคลื่อนย้ายขากล้อง
โอ้ย เหลือแต่ดอกไป คักหลาย เหลือแต่ดอก โอ้ย
โอ้ย หมอลำเดชาเหยียบเห็ดข่อยเป๊ะเล็บเสียบ
เหยียบเป๊ะเล็บเสียบเลยว่าซั่น เฮาก็มีหน้าที่เก็บเห็ดแล้วครับท่านผู้ชม หมานไผหมานมันพี่น้องเอ้ย
หม่องกะต่ากะเต็งเห็ดไว้
โง่ละ เต็งบ่เต็งบ่รู้
หมดย่างทั้งนั้น
ย่างเนี่ยขึ้นเทิงพุ่น แม่นเลย เออ คักหลาย โอ้ยบ่ต้องไปคักปานนั้น
บ่มันเขายาก
โอ้ย
เขาใช้เข้ามามันเขายากบ่ พอจิ้มเอาได้เฮาก็จิ้ม
เอา
อิหยัง
อยู่พี่ก็มี โอ้ยแม่นี่ โอ้ยมีแต่ดอกงามเลย
เขาจะไปร้อยเอาดอกงามเขาเอาดอกเน่าๆให้เขาเก็บ
โอ้ก็บ่ว่าสิพอเนาะ โอ้ยบ่ได้ขาเลย
โอ้ยอย่าว่าจะฟันดอกเว้ยคันดอกงามๆไม่ค่อยสิเอาค่ะ เอาเสียมไปงะเอาค่ะ อย่าว่าเถอะเว้ย
เดี๋ยว
โอ้
มันดอกงามๆเนี่ยเดี๋ยวตัดดอก แต่อยากหัวเว้ย
ดอกมันขาวแล้วก็เอา
ว่าสิได้ไปฮอดถึงมัน มันสิหาอยู่โซนนี่ซะติพี่น้อง โอ้ มันยังพออยู่ เอ้า ทีนี้มันดู เฮ็ดอีหลีตัว
เฮ็ดอีหลีล่ะบ่แม่นเฮ็ดของปลอมดอก
เบิ่งกล้องเลย
น้อย หนีจากกล่องจากคองแล้วมาให้เฮาเบิ่งให้บาด
เบิดแล้วบ่
กำลังเบิ่ง
เขาไปเอาพุ่นเลย โอ้ย เอากล้องเจ้าของก่อน ถิ่มกล้องเจ้าของคัก โอ้ย เอากระตาไว้นำคนคอยพุ่นเลย เอาละ คักหลาย เอาละไปสางคักหลายแถวนี้
ว้า
แถวนี้ไปสางคักหลาย ไปเลยเข้าไปเลย